บ้านราคา 1.99 ล้านบาทแถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังคุ้มยังไงไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฟานที่โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมนะคะ วันนี้ฟานจะพามาชมบ้านราคา 1.99 ล้านบาท แถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลัง และที่สำคัญยังห่างจากโรบินสันเพียง 9 นาทีเท่านั้นเองค่ะ
โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมตั้งอยู่ตรงนี้ที่เรียกว่าวงเวียนกรมประชาเลี้ยวมาจากแยกนิคมขับมาประมาณ 4 กิโลเมตร ขับผ่านโรงงานมินิแบร์วัดเขาแก้ว บริเวณนี้ก็จะมีร้านสะดวกซื้อหลายแบรนด์เลยค่ะ มีทั้งมินิบิ๊กซีโลตัสเอ็กซ์เพรสขับมาใกล้ถึงวงเวียนสังเกตง่ายๆเลยค่ะ ทางเข้าโครงการเราอยู่ทางด้านขวามือ ขับรถเข้ามาภายในบริเวณโครงการประมาณ 500 เมตร ก็จะถึงโซนบริเวณบ้านนิโกโกะบ้านสไตล์ minimal Japanese ราคา 1.99 ล้านบาท
เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ เข้ามาทางโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของพื้นที่โรงจอดรถค่ะโรงจอดรถเราสามารถจอดรถได้ 1-2 คันกันเลยทีเดียวค่ะ และเราก็ยังทำหลังคากันแดดและกันฝนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะและเข้ามาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูด้านหน้าของบ้านเรานะคะ และเข้ามาก็จะโซนแรกบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนของห้องโถงค่ะ ที่มีความสูงของเพดานที่ค่อนข้างสูงโปร่งและโล่งมากๆนะคะเฟอร์นิเจอร์ด้านในนี้เราก็จะให้ไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางทีวีที่สามารถเปิดใช้งานได้จริงเลยนะคะ นี่ค่ะ และถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งเล่นนั่งพักผ่อนกับคนในครอบครัวนะคะ ออกมาทางด้านนี้ก็จะพบกับโต๊ะทานข้าวค่ะ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับโซนเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆของเรานะคะ ที่ไว้สำหรับล้างจานนะคะ แล้วก็จะบิ้วชั้นเก็บของไว้ให้แล้วค่ะ และประตูด้านนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับโซนพื้นที่ว่างด้านหลังค่ะ ซึ่งสามารถจะต่อเติมเป็นครัวไทยเป็นห้องหรือจะเป็นโซนซักล้างก็ได้นะคะ ยังสามารถทำได้อยู่ค่ะ และสำหรับห้องบ้านนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำแรกก็จะเป็นห้องน้ำในโซนกลางบ้านนะคะ ที่สำหรับไว้รับแขกแล้วก็ห้องนอนเล็กค่ะ อันนี้ก็จะติดตั้งสุขภัณฑ์แล้วก็กระจกเงาบานใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาเชื่อมต่อกับโซนห้องนอนเล็กของเราตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านเลยค่ะ ห้องนี้เราก็จะวางเตียงขนาด 3 ฟุตครึ่ง แล้วก็จะมีที่วางของตู้เก็บเสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะและถัดมานะคะ ก็จะมายังโซนของห้องนอนใหญ่ของเราค่ะ ห้องนอนใหญ่ของเราก็จะอยู่ทางโซนด้านนี้นะคะ ห้องนอนใหญ่ห้องนี้เราจะวางเตียง king size ไว้ให้เลยค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยชั้นวางของแล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็จะมีกระจกเงา กลมๆไว้ให้นะคะ ซึ่งโซนนี้ก็สามารถเป็นโซนแต่งตัวได้เลยค่ะ แล้วก็จะเชื่อมต่อมายังห้องน้ำในตัวของห้องนอนใหญ่ให้นะคะ ซึ่งก็จะแบ่งโซนเปียกและโซนแห้งไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งโซนแห้งเนี่ยเราจะเอามาอยู่ด้านนอกค่ะ ซึ่งโซนนี้สามารถวางเป็นที่วางครีมหรือสกินแคร์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางก็พาชมครบทุกห้องทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจบ้านน่ารักน่ารัก ฟังก์ชันครบในราคา 1.99 ล้านบาท แถมเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่แบบนี้ก็สามารถเข้าชมที่โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ